มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ นอกจากการทำลอยแก้วนะคะลอยแก้วหรือว่า เชื่อม หรือทานกับพริกเกลือ ในผลดิบที่มีรสเปรี้ยวนะคะ เราสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะ จริงๆก็ทำได้หลากหลายเมนูนะคะ ยังอ่อนอยู่นะคะผลเขายังอ่อนนะ จริงๆก็ทำได้หลายเมนูมากๆ เนื่องจากผลไม้ของเขามันมียางนะคะ เราควรจะ ผ่า แช่น้ำเกลือ นะคะผ่าแล้วแช่น้ำเกลือเพื่อให้ยางของเขาออกไปเนาะ นี่ก็คือผ่าไว้แล้วก็จะไปแช่น้ำเกลือนะคะ เพื่อที่จะประกอบอาหาร ให้มันน่ารับประทานนะคะ เพราะว่าถ้าสังเกตเลยดีเวลาเราทานสดๆนะมันจะมียางไปติดที่อ่า <laughs> ที่ปากเรา นะคะก็จะเป็นรสฝาดด้วยแล้วก็เป็นยาง ติดฟันนะคะวิธีการที่ดีก็คือแช่น้ำเกลือค่ะผ่าแล้วก็แช่น้ำเกลือสักพักหนึ่งเนาะเพื่อให้ยางเขาหลุดออกเนาะ แล้วเราจะไปทำเมนูอะไรกันดีวันนี้ แช่น้ำเกลือทิ้งไว้ก่อนค่ะ ล้างไว้แล้ว ตำเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ผงนัวนิดนึง ใครจะใส่ก็ใส่ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะผงนัวนะ แต่ขาดไม่ได้ปลาร้า จากฉีกเป็นตัวเป็นต่อนก็ใส่ได้เลยนะคะ ตามรสค่ะ ตามรส นี่ละค่ะที่ได้มา ตำมะม่วงหาวมะนาวโห่ อย่างนี้ก็ได้ ไหนๆเราก็ชอบกินเปรี้ยว เขาก็ตำกันทุกอย่างนั่นแหละค่ะ อืม อร่อย หน้านี้เขาออกเยอะนะ ลองดู แซ่บนัวค่ะ เปรี้ยวแต่อร่อย อืม นี่ปลาร้าตอน <laughs> ปลาร้าตอนก็มี บอกเลยว่าแซ่บค่ะ ลองเห็นเบิ่งเด้อ